สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล อันนี้มีคนส่งรูปมาให้ดูนะครับว่า โค้ดมัน แตกต่างกับ ตัวอื่นนะครับ ที่เขาเจอกันส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้จะมาดูลายน้ำว่ามัน เหมือนกันไหม มีความ คมชัดเหมือนกันไหมนะครับ พอเห็นการ โพสต์ ของวัดโฆสิตารามนะครับ เห็นแจ้งว่า สาม แบบ รูปถ่ายปี หกสาม นะครับ สาม แบบสร้าง สองแสน ภาพนะครับ ทีนี้ผม จำไม่ได้ว่ามีคนส่งมา เลยปาดไปแล้ว ว่าจะแกะตั้งแต่ ตอนได้มาเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเอา ด้ายแดงเนี่ยพันที่ห่วงก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะ ปะปนกับของผมนะครับ อ่า พันเสร็จอันหนึ่งนะครับ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งคืนกลับไป ทีนี้เรามาเช็ค อ่า ดูก่อนนะ เดี๋ยวผม ส่ง ตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อันนี้แบบตัวมีจุดนะครับ น่าจะเป็นตัวเนี้ยที่ที่โค้ด ต่างจาก ของดั้งเดิมจากวัดนะครับ เอาเรียกว่าเป็นแบบโค้ดต้องสงสัยละกันนะครับ โค้ดต้องสงสัยเรา ไม่รู้ว่าตัวตอกเนี่ยเขาใช้ใช้กี่ตัวนะครับเพราะภาพมันสองแสนภาพนี่ใช่ไหม เราไม่รู้ว่าตัวตอกมันใช้กี่ตัว ทีนี้ เราดูโค้ดแล้วเนี่ยเราเดี๋ยวต้องดู ลายของกระดาษเนี่ยมัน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 ลายเดียวกันไหมนะครับ เดี๋ยวต้องมาเช็คเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเช็คให้ละเอียดดู ผมก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับไม่มาก เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ คือต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนเดี๋ยว ปะปนกันไง เออแต่โค้ดตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่คุ้นไม่คุ้นตาเท่าไหร่นะครับ ผมให้ดูว่าจะเห็นชัดไหมนะ พอดีเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันมันมัน มันจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องส่อง หา โฟกัสให้มันให้มันไอ้นี่ดูนะครับ อืม อันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่ ดูในมือถือมันเหมือนคล้ายๆกัน โอเค เหมือนสีมันจะ จะต่างกันนิดนึงนะครับ สีมันจะต่างกันนิดนึง ต้องดูหลายๆรูป อ๋อ มันมีสีที่ ต่างกันนิดนึง อันนี้มันจะเข้มกว่าออกแดง ผมก็เพิ่งเช็คดูนะ ไม่ได้เช็คดูเลย แต่ดูว่าสีเนี่ยมันมันพื้น ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า พื้นมันจะออก ไม่ดำ มันออกเทาๆ ออกเป็นเทาๆหน่อย เนี่ยพื้นพื้นพื้นตรงเนี้ย มันออกเป็นเทาๆ เนี่ย อ่า อย่างนี้น่าจะเห็นชัด มันออกเทาๆ อันเนี้ย สองรูปนี้เห็นไหม มันจะ มัน มันจะดำ อันนี้รูป รูปอันนี้ อ่า สีใกล้เคียง เนี่ย สีมันจะออกเทาๆหน่อยนะ แต่ไม่ได้เจาะดูลายน้ำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องดูอีก อ่า อีกสักรูปหนึ่ง อ่า อ่ะ มีสามรูปอ่ะ ผมดูอีก อ่ะ ผมมีแค่สามภาพ นะครับ สามภาพ อ่ะ เดี๋ยวมาประกบตรงนี้ เนี่ย รูปมันออกเทาๆเนาะ มันจะไม่ดำสนิทเท่าไหร่ ซูมมานิดนึง อ่า นี่น่าจะเห็นชัด อันนี้ยังไม่ได้ส่องดูลายน้ำนะ ยังไม่ได้ส่องดูในลายน้ำ แต่ดูตรง ตรงเนี้ย มันจะเทาเห็นไหม อันนี้จะดำสนิทเลย ดำสนิท ดำสนิท ทีนี้ ก็ดูของ เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับช่วยกันเช็คดูนะครับว่า มันมี ภาพที่ได้มาจากวัดเนี่ยมันมีเทาแบบนี้ไหมนะครับมันเหมือนจะดำไม่สนิทนะครับ เนี่ยเนี่ย สีมันจะเข้มกว่า สีจะเข้มกว่า เออรู้สึกว่าความคมชัดมันเป็นยังไงไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวดูนะ ต้องขอดูรายละเอียด ขอลองส่องดูนะครับ โอ้ ความคมชัดมันไอเนี่ยครับ มัน drop ไปนิดนึงอ่ะ ถ้าเรา อย่างเงี้ยเราเราเรามองไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ไง ถ้าแบบเนี้ยเราเรามองไม่เห็นความแตกต่างแต่ เราส่องกล้องเนี่ยอืมความคมชัดมันมันต่างกันเนาะ ความคมชัดมันต่างกัน อันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อืมจะลองดูนะครับ มันภาพมันต้องนิ่งๆ โอเค อ่าเราเห็น มันจะมีสีฟ้านะครับ ที่ข้างหูใบหูนะครับ อ่ะส่วนรูปนี้ที่เขาส่งมานะมันเป็นยังไง มันก็มีสีฟ้าที่ข้างใบหูเหมือนกันเนาะ อืม เดี๋ยวต้องมาช่วยกันวิเคราะห์นะแล้วล่ะแล้วแหละครับ ลองดูของเพื่อนๆแล้วกันว่ามันมี มันมีแบบ ออกเทาๆไหมอย่างนี้ไหมนะ ส่องดูสังคติแล้วมันมันมันคมไม่เท่าเนาะ เดี๋ยวผม ใช้กล้องใช้กล้องไอ้เนี่ยมาโครนะครับถ้าถ่าย รูป วางตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ค่า f-stop เท่ากันแล้วถ่ายถ่าย เอามาดูมันจะ เช็คความแตกต่างได้ได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าถ้าดูอย่างเงี้ยมันมันความแตกต่างมันอาจจะ ดูได้ไม่มาก แต่ดูแล้วมันมันมัน รายละเอียดอ่ะมันมัน drop ไปครับตัวเนี้ยรายละเอียดมัน drop ไป เช็คเบื้องต้นก็คือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยสีตรงเนี้ย มันจะต่างกันนะครับ เนี่ย มีสามภาพ เนี่ยโทนสีเราจะเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยมันออกเทาเทาไม่ดำสนิท อันนี้เขาเป็นโค้ดที่ว่ามีปัญหานะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เป็นโค้ดที่เจอทั่วไปแหละเมื่อกี้ลองส่องดูละ เดี๋ยวผมเช็คดูทีหนึ่ง ขออนุญาตส่องนะ เอ๊ น่าจะมีปัญหาอีกตัวหรือเปล่า ดูแล้วไม่ค่อยคมเลยแฮะ อ๋อเป็นโค้ดแบบเดียวกันนี่แหละมั้ง อืม เดี๋ยวต้อง มาเทคมาเช็คแล้วถ่ายภาพกลับไปนะครับ อันนี้ เขาส่งมาสามภาพเนาะ ส่งมาสามภาพ เดี๋ยว เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วผมส่งกลับไปนะครับวันนี้ไม่ทันแล้วล่ะวันนี้มัน สี่ห้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมส่งให้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็ค ให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้เรา มาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าเออส่งภาพมาแบบนี้นะผมทำสัญลักษณ์ไว้ จะได้ไม่ปะปน กับของของผมด้วยเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างเห็นเห็นรายละเอียดชัดเจน ส่วนสองตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ การถ่ายภาพแล้วซูมดูดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยว ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งคืนไปเนาะนะครับอันนี้บันทึกไว้เป็นหลักฐานว่า เราได้ของมาแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราส่งคืนไปนะครับ เห็นว่า เขาส่งมาให้ผมส่องดูเนาะ ก็โอเคขอบคุณมากเลยนะครับที่ ที่ช่วยกันดูนะครับ เห็นแปลกปลอม นะครับ เราดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับ เพราะว่ายังมีคนที่เขา ทันเหตุการณ์อยู่ไงเพิ่งผ่านมาปีเองปีเดียวนะครับ ว่าใครได้จากวัดแล้วเออมันมีแตกต่าง กับของเรา ไหมหรือว่า มีเหมือนบ้างไหมอะไรเงี้ยอาจจะมี เหมือนกันอะไรเงี้ยได้จากวัดมานะครับ แต่ดูเบื้องต้นแล้วมันมีสีอันหนึ่งแล้วที่มันมันมันค่อนข้างต่างกับชาวบ้านเขา โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับบันทึกไว้เป็นหลักฐานเท่านี้นะครับ